สวัสดีครับ เพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่อง ทุกๆท่านครับ วันนี้ขุนนะพระบ้านครับนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พร้อมแนวทางการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆัง มาให้เพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่อง ได้รับชมและร่วมกันศึกษาครับ จุดสำคัญในการที่เรา จะพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังนั้น มีด้วยกัน หลากหลายวิธีครับ วันนี้ ขุนนะก็นำ บันทึก นะครับข้อมูลของท่านอาจารย์ผู้รู้ ท่านได้บันทึกไว้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่อง พระในตระกูล พระสมเด็จของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับมาเป็นแนวทาง เพื่อ ที่เรานะครับจะได้ พระที่เป็นพระแท้ทันยุคของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ วิธีดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นั้น เป็น พระที่ พระคุณเจ้าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับท่านได้สร้างตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับจนถึงปัจจุบันนั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าปีครับ และเป็นที่น่าสนใจกันมากว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะเป็นพระแท้นะแท้อย่างไรนะครับ จะมีลักษณะ อะไรบ้างที่เราต้องพิจารณาครับ จุดแรกครับตามตำราตามบันทึกของท่านอาจารย์ผู้รู้ ท่านให้พิจารณาที่พิมพ์ทรงของพระสมเด็จครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มีด้วยกันหลายพิมพ์ครับ ก็มีทั้งพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับหรือที่เรียกว่า พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ทรงกลางพิมพ์ใหญ่ทรงเล็กนะครับและก็แยกย่อย ให้ชัดว่าเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์อกกระบอก พิมพ์อกผาย อกวี นะครับ ก็มี หลากหลายพิมพ์นะครับที่ อาจารย์ท่านผู้รู้ นะครับท่านได้แยก พิมพ์ต่างๆไว้นะครับ สำหรับองค์ที่ขุนนะพระบ้านนำมาให้ท่านได้รับชมนี้เป็น พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้ม นะก็นำมาเป็นแนวทางในการที่เราจะศึกษากันในวันนี้ครับ พระสมเด็จ นะครับเรา จะพิจารณากันที่ พิมพ์ทรงนะครับ ก็มีด้วยกัน หลากหลายขนาดนะครับนะพิมพ์พิมพ์ A นั้นมีความสูงประมาณ สามจุดสาม เซนติเมตรนะครับ พิมพ์ B มีความสูงประมาณ สามจุดสอง นะ พิมพ์ใหญ่ C ความสูง สามจุดหนึ่ง เซนติเมตรครับ นะครับการวัดความสูง เราวัดจากตรงกลาง ขอบในเส้นซุ้ม นะฮะ ด้านบนสุดลากลงมาจรดขอบ นอกของเส้นซุ้มนะครับตรงด้านล่างนะ ลักษณะของเส้นซุ้มองค์พระนั้น ฐานพระแต่ละพิมพ์ดังกล่าวข้างต้นคือถ้าพิมพ์เดียวกันก็จะเหมือนกันทุกองค์ เพราะถ้ากดจากแม่พิมพ์เดียวกันเช่น เสียนเรียวเล็กคมสะบัดซ้ายขวา ก็จะเหมือนกันทุกองค์หรือ เส้นซุ้มโค้งโยแต่โยไปทางเดียวกันนะครับ จะมีตำหนิก็เพียงเล็กน้อยครับเกิดจากการหด การกดหนักกดเบา หรือพิมพ์เคลื่อนแม่พิมพ์ตื้นหรือชำรุดจากการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกที่เราพิจารณาครับพิมพ์ทรง นะ จุดต่อมาที่เราพิจารณาครับเนื้อพระนะฮะ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังนะครับมีอายุการสร้างหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าปีตามที่ผมกล่าวมานะครับ ความเก่าของเนื้อพระทำให้พระนั้นแกร่งนะครับแห้งย่น แต่หนึกนุ่มนวลตานะครับ แห้งดูดูดู ด้วยสายตาก็จะเห็นเป็นลักษณะพระแกร่งแห้งนะครับแต่ จะมีความหนึกนุ่ม นะนวลตาครับเมื่อใช้กล้องขยายส่องดูครับไม่แห้งกระด้าง เพราะว่าเนื้อพระนั้นมีปูนเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งเป็นปูนเก่าหม่นซีดนะฮะ ก็จะมีคราบ ปูนคราบน้ำปูนขับออกมาจากเนื้อพระนะครับเป็นคราบหรือเป็นฝ้าสีขาวหม่น หรือสีเหลืองเข้มหรือสีน้ำตาลแก่นะครับ ถ้ามีส่วนผสมของเนื้อกล้วยมากนะครับเนื้อพระก็จะมีสีชมพูอ่อนหรือ เหลืองอ่อนนะครับถ้ามีส่วนผสมของปูนมาก เนื้อพระก็จะเป็นสีขาว นะครับ บางองค์เนื้อพระจะเป็นสีน้ำตาลเข้มที่เรียกว่าพระเนื้อจัดนะครับ เป็น ความเก่าแก่จะต้องดูที่ พระที่เป็นองค์จริงว่าเนื้อพระ ที่เป็นองค์จริงให้ดูจนติดตานะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับพระที่เป็นองค์จริงๆนั้นมี นำเสนออยู่ในอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ สามารถที่จะ หาดูได้นะครับจาก อาจารย์ผู้รู้ที่น่าเชื่อถือนะครับเช่นอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณเช่นอาจารย์ อีกหลายๆท่านที่เป็นเซียนพระรุ่นเก่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็ สามารถที่จะหา นะครับ รูปภาพมาเปรียบเทียบหรือมาดูให้ ให้ ชินตากับเนื้อพระต่างๆนะครับ จุดสำคัญต่อไปครับนะที่ก็จะพบรอยยุบรอยย่นรอยยับรอยแยกรอยแตกร้านนะนะพวกนี้สำคัญนะครับ หรือพวกรอยหลุมบ่อบนเนื้อพระนะเราพิจารณาทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติความเก่า ของเนื้อพระตามกาลเวลา อายุร้อยกว่าปีนะครับ เมื่อมี พระได้ถูกบ่มให้เกิด รอยเหล่านี้ขึ้นก็เห็นชัดได้แก่พระที่ลงรักเก่ามาแต่เดิมนะ รักเก่าก็จะหลุดล่อน เองตามกาลเวลานะครับและอายุของรักเก่าเมื่อรักหลุดล่อนก็จะเห็นเนื้อในมีทั้งรอยยุบรอยย่นรอยแยก รอยแตกลานรอยยับเนี่ย สาเหตุจะเกิดจากความร้อนความชื้น นะครับบ่มเนื้อพระเป็นเวลานานนะครับก็เกิดการหดตัวการขยายตัวและการถูกบีบรัด ก็ทำให้เกิดการแตกลายงาลายสังคโลกนะฮะบางองค์ก็แตกเหมือนกระ คล้ายรากผักชีนะครับ บางองค์ก็จะแตกอ้านะครับขอบพระด้านหลังถ้าไปพบพระแตกลานไม่แตกละเอียดจะเพิ่งสรุปนะครับว่าพระสมเด็จที่พบนั้น มีแตกลายงาทั้งละเอียดทั้งแตกหยาบแตกลานไปทั่ววิพระองค์พระ และเส้นซุ้มก็มีลักษณะการเกิดรอยยุบรอยย่นรอยยับรอยแยกเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น หลักในการพิจารณาอีกอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับลักษณะของผิวพระสมเด็จวัดระฆังนะถ้าพระที่ยังไม่ได้ล้างครับ จะมีผิวนอกเป็นชั้นๆนะครับ ชั้นนอกก็จะมีคราบสีน้ำตาลหรือคราบเหลือง นะปกคลุมเรียกว่าเมือกพระนะครับถัดไปก็จะมีคราบขาวมน หรือสีเทาอ่อนๆปกคลุมอยู่บางๆคราบดังกล่าวจะกลายเป็นเนื้อจริงนะฮะ เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีนะครับน้ำปูนก็จะขับออกมาจากเนื้อพระ พระบางองค์ที่ลงรักเก่าไว้เมื่อรักหลุดล่อนคราบเหล่านี้ยังปรากฏให้เห็นอยู่นะครับบางคนเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์และเป็นที่สังเกตถึงความเก่าของเนื้อพระอีกจุดหนึ่งก็คือ ความเก่าของรัก นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่ลงรักเก่าจะมีรักสีดำจะเป็นสีดำหม่นนะครับหรือสีน้ำตาลอมดำ ลักษณะความเก่าก็จะหม่นซีด นะครับ รักเก่าจะหลุดล่อนเองตามธรรมชาติครับเพราะหมดอายุ เผยให้เห็นเนื้อพระมองดูคล้ายกับว่าอ่อนนุ่มยุ่ยชื้น และหนึกนุ่มนวลตาครับความจริงแข็งแกร่งเหมือนหินเลยนะครับ ถ้าแตกลายงาหรือแตกสังคโลกครับน้ำรักที่ซึมแทรกตามรอยแตกจะปรากฏเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แต่บางองค์แตกลาแตกลานจะไม่ปรากฏเส้น ที่มีรักฝังอยู่นะครับ ถ้าเอาพระสมเด็จวัดระฆังที่รักเก่าหลุดร่อนออกมาจนเห็นเนื้อนำไปส่องแดดดูก็จะสะท้อนแสงแดดเป็นประกาย คล้ายพระเปล่งรัศมีครับก็จะงาม งดงามจับตาเป็นอย่างยิ่งครับ จุดสุดท้ายที่เราสมควรพิจารณาครับมวลสาร นะฮะมวลสารที่ปรากฏบนพระสมเด็จวัดระฆังทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั้นจะมีมากหรือน้อยก็ แล้วแต่ส่วนผสมที่ทำในขณะนั้นนะครับ ก็จะมีเม็ดดำเม็ดแดงนะฮะจาก ผงพระซุ้มกอบดนะครับ มีก้อนสีขาวใสสีขาวขุ่นหรือสีเทาอ่อน นะครับแต่แข็งแกร่งฝังอยู่ในเนื้อพระที่เรียกว่าแร่หินนะครับ พวก กลุ่มหินดินเขียวต่างๆนะครับแล้วก็จะมีผงขาวขุ่น นะฮะ เม็ดก้อนเล็กๆที่เรียกว่าผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็มีเม็ดสีขาวอมเหลืองเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับมวลสารเหล่านี้ อยู่ในรอยแยกของเนื้อพระครับ นะบางทีเม็ดมวลสารเหล่านี้ก็จะหลุดร่อนออกไปก็จะเกิดเป็นหลุมบ่อ บนพื้นผิวพระทั้งด้านหน้าและด้านหลังถือเป็นจุดพิจารณาความเก่าของพระได้เช่นกันครับ หลุมบ่อเหล่านี้จะปรากฏให้เห็นในพระที่เป็นพระแท้ นะครับ อันดับสุดท้ายครับจุดสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเนื้องอกนะฮะเป็นจุดสำคัญที่สุดที่บ่งบอก ความเป็นพระสมเด็จแท้จะมีเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆัง ทุกองค์ที่เก่าถึงยุคนะครับ ลักษณะของเนื้องอกนั้นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผุดขึ้นจากเนื้อพระตามพื้นผิวนะครับ ตามเส้นซุ้มนะฮะตามฐานนะฮะก็จะมีบ้างมากบ้างน้อยบ้างครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ เป็นเพราะมีส่วนผสมของมวลสารเช่นเดียวกับพระ วัดพับที่สมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เสียนสร้างเอาไว้ก็คือผง ผงธาตุศิวลีหรือผงวิเศษนะฮะเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตนำมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมอื่น ประกอบ กับพระสมเด็จวัดระฆังมีอายุร้อยกว่าปีนะครับจนมีเนื้องอกผุดออกมาจากเนื้อพระเป็นเม็ดเล็กๆกลมใสสีชมพูอ่อนสีน้ำตาลสีขาวตาม แต่สีของเนื้อพระนะครับ บางทีการงอกจะดันรักเก่าให้หลุดร่อนออกมาเองนะฮะอันนี้ก็เป็น จุดสำคัญครับที่ ขุนนะพระบ้าน ครับนำมาเสนอให้กับ เพื่อนๆ นักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่าน ใช้เป็นแนวทางในการ ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นพระสมเด็จแท้ครับ ใช้ความรู้ในการพิจารณาครับไม่ต้องเชื่อคนอื่นครับธรรมชาติต่างๆความเก่านั้นสำคัญที่สุด เป็นการทำลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับธรรมชาติความเก่านั้นทำได้ยากนะครับ พิมพ์ทรงนั้นยังมีโอกาส ทำได้นะครับแต่ธรรมชาติความเก่า ต่างๆที่ขุนนะพระบ้านนำเสนอมาตั้งหลายๆหัวข้อนั้นผมว่าน่าจะเป็น สิ่งที่จะนำให้ทุกท่านพบพระแท้ ในตระกูลพระสมเด็จของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี อย่างแน่นอนครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสำหรับนี้ขุนนะพระบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ